วันพ่อ 5 ธันวา คนบนฟ้าหนูคิดถึง ทุกวันหนูตาตึง เพราะพระคุณของร.9 หนูจะเป็นเด็กดี ทำหน้าที่ไม่โศกเศร้า ประเทศไทยของเรา จะรุ่งเรืองตลอดไป ขี่ม้าแต่งตลกมีความสุขฉันกับน้อง พระคุณนั้นคอยมอง ตอนพี่ลองขี่ม้าขาว พระคุณนั้นช่างกล้าไม่กลัวม้าเลยนะเจ้า นั่งถ่ายรูปสองเราชมภูเขาทุ่งทานตะวัน คนเรามีน้ำใจทำอะไรช่วยเหลือกันรู้จักให้แบ่งปันล้วนผูกพันด้วยไมตรีดูแลความสะอาดช่วยเก็บกวาดไปทุกที่สวยงามสะอาดดี บ้านเมืองนี้เป็นของเรา เจ้าเก้าไม่ตาบานเจ้าน้องชายคอยดูแล ห่วงใยฉันคือแม่ ไม่เชิญแชร์เฝ้าใกล้ชิด พ่อพาไปหาหมอเฝ้าคอยรอห่วงดวงจิต ไม่ได้เป็นโควิดอยู่ใกล้ชิดครอบครัวเรา ตุกตามวันปีใหม่ขอห่วงใยกันและกันตุกตภาพสิ่งสำคัญให้ทุกท่านจงปลอดภัยอีกครั้งให้โชคดีแต่บัดนี้ตลอดไป มีเงินทองเหลือใช้หวังสิ่งใดสมใจปอง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ